ครับ สวัสดีครับ ผมนายสมรัก เทียมสิงห์ ผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองหว้า หมู่ 10 ตำบลซำ อำเภอเมืองศรีสะเกษ จังหวัดศรีสะเกษครับผม ครับ บ้านหนองหว้าของเรามีการสร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร บ้านหนองหว้าของเฮามีการปลูกผักสวนครัวมากกว่า 30 ชนิด ผักขะแยง มะเขือ มะเขือเทศ ผักบุ้ง แตงกวา ถั่วฝักยาว เพื่อใช้ในการประกอบอาหารในครัวเรือน และสนองนโยบายของทางกรมการพัฒนาชุมชน โครงการบ้านนี้มีฮัก ปลูกผักกินเอง โครงการทางนี้มีผล ผู้คนฮักกันครับผม
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวนลินี น้ำจันทร์ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองหว้า หมู่ 10 ตำบลซำ อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษค่ะ บ้านหนองหว้านี่ได้มีการเลี้ยงสัตว์เพื่อนำไปใช้ในการประกอบอาหาร โดยบ่ต้องซื้อ เลี้ยงเป็ด ไก่ แล้วก็ปลา กบ จิ้งหรีดค่ะ และบ้านหนองหว้าของเฮานี่ได้มีการแปรรูปและถนอมอาหาร หน่อไม้ดอง เพราะว่าบ้านเฮานี่มีการปลูกหน่อไม้หลาย กะเฮาสิกินบ่เบิดนะคะ เฮาก็จะเก็บไว้กินช่วงหน้าแล้ง เฮาก็สิเฮ็ดหน่อไม้ดองไว้นะคะ แล้วก็มีการเฮ็ดปลาแดดเดียว แล้วก็จิ้งหรีดอบแห้ง ปลาร้า ปลาแดก การสร้างสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืนของหมู่บ้านหนองหว้านะคะ หนึ่งก็มีการจัดการขยะ คัดแยกขยะ และมีถังขยะเปียกทุกครัวเรือนค่ะ แล้วก็มีการจัดสุขลักษณะในหมู่บ้านให้เป็นระเบียบเรียบร้อย อย่างเช่น ก็มีการใช้ทรัพยากรในหมู่บ้านอย่างคุ้มค่า บ้านหนองหว้าของเราได้มีการนำน้ำที่ใช้ล้างจาน ซักผ้า ไปรดน้ำต้นไม้ และมีการใช้หลอดไฟแบบประหยัดพลังงาน เช่นหลอดตะเกียบค่ะ และบ้านหนองหว้าของเราก็ได้มีการปฏิบัติศาสนกิจพิธีและความเชื่ออยู่เป็นประจำนะคะ มีการแบ่งปันเอื้อเฟื้อคนในหมู่บ้าน ทำบุญตักบาตร บุญสัมหะ แล้วก็บุญผะเหวด บุญมหาสังฆทาน ก็บำเพ็ญสาธารณประโยชน์ด้วยจิตอาสาการพัฒนาหมู่บ้าน มีการปลูกป่าเพิ่มพื้นที่สีเขียว ปลูกต้นไม้คนละหนึ่งต้น ตามนโยบายของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษค่ะ บ้านหนองหว้าของเราก็ยังได้มีการออกกำลังกายเป็นประจำสม่ำเสมอ โดยมีรพสตโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านแทง และทีมอสม สอนเต้นแอโรบิกเป็นประจำค่ะ การขับเคลื่อนบริหารจัดการชุมชนปฏิบัติตามหน้าที่อย่างเต็มศักยภาพบ้านหนองหว้ามีคณะกรรมการหมู่บ้าน 11 คนจำนวน 3 คุ้มนะคะ แบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบในการดูแลทุกข์สุขของประชาชนทุกคนในหมู่บ้าน บ้านหนองหว้ามีการใส่ข้อมูลชุมชนเพื่อการบริหารจัดการชุมชนในทุกๆ ปี เราจะมีการจัดเก็บข้อมูลจปฐโดยมีอาสาสมัครจัดเก็บภายในหมู่บ้าน การประชุมประชาคมเพื่อจัดการแผนชุมชนค่ะบ้านหนองหว้าของเฮานี่ได้มีการนำสื่อมาใส่ในการติดต่อสื่อสารส่งข้อมูล อย่างเช่น 1. เฟซบุ๊กประจำหมู่บ้าน 2. ไลน์กลุ่มของหมู่บ้านค่ะ ได้มีกลุ่มอาชีพ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนสวนเห็ดไอดิน 2. กลุ่มไข่เค็ม แต่ตอนนี้ขยายกิจการต่อยอดมีการทำขนมเพิ่มค่ะ แล้วก็บ้านหนองหว้าของเรายังมีกองทุนชุมชนตามโครงการแก้ไขปัญหาความยากจน หรือกขคจของเราค่ะ และอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตของกองทุนหมู่บ้านบ้านหนองหว้า และกองทุนหมู่บ้านบ้านหนองหว้าได้มีการจัดสวัสดิการเพื่อสาธารณประโยชน์ในหมู่บ้านหมู่บ้านหนองหว้าของเรานะคะ ก็ได้มีการจัดเวทีประชาคมในการประเมินระดับหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง ต้นแบบของโครงการพัฒนาชุมชนอยู่ในระดับมั่งมีสีสุขค่ะบ้านหนองหว้ายังมีการพัฒนานวัตกรรมมาใช้ในการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร เช่น 1. ผงผักขะแยงอบแห้ง และผงชาผักขะแยงเป็นต้นค่ะ
ครับผมนายวรัญยูจันละอองนะครับ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมบนบ้านแทงนะครับตำบลซำครับสำหรับบ้านหนองหว้าหมู่10ตำบลซำนี่นะครับปีนี้เนี่ยได้รับกิจกรรมจากอำเภอหนึ่งนะครับเปิดสุขศาลานะครับ Health Station เป็นแห่งแรกของอำเภอเมืองศรีสะเกษนะครับเรามีกิจกรรมเป็นที่ทำงานของอสมในการดูแลคัดกรองพี่น้องประชาชนในตำบลซำในบ้านหนองหว้า เรามีกิจกรรมค่ายชุมชนล้อมรักในการบำบัดผู้ที่ติดยาเสพติดในบ้านหนองหว้า
ดิฉันนางสาววราลักษณ์จำปาขีด นายกองค์การบริหารส่วนตำบลซำยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ตำบลซำ หมู่ที่ 10 เนี่ยถือว่าเป็นหมู่บ้านที่มีความเข้มแข็งมาก ที่ตำบลซำเนี่ยได้ส่งเข้าไปในส่วนของระดับอำเภอเนี่ยเข้มแข็งในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหมู่บ้านสะอาดก็เคยได้รับรางวัล ไม่ว่าจะเป็นหมู่บ้านของกองทุนแม่ของแผ่นดินนะไม่ว่าจะเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง ไม่ว่าความร่วมมือทุกอย่างในทุกเรื่องนะคะในส่วนของหมู่ที่ 10 เนี่ยแล้วพี่น้องในหมู่บ้านนี้ค่อนข้างที่จะส่วนมากเนี่ยจะขยัน หลังจากที่ทำงานอาชีพจากทำนาทำไร่จากทำนาแล้วก็ยังปลูกพืชผักเพื่อมีรายได้เสริมทำให้เศรษฐกิจในชุมชนเนี่ยหมุนเวียนมีรายได้ดีขึ้นนะคะ